ไปไปให้กันอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าถือให้อลิสถือแค่แครอทก็ได้ลูกนะ ไป เดี๋ยวพี่จะถ่ายด้วย
มาข้างนี้ลูก
อ๋อเขาออกตรงนี้ได้เหรอ กระต่ายอลิสมาให้อาหารแล้ว
เอาให้ตัวนู้น
เฮ้ยกลัวลูกกระต่ายน่ารัก
แม่กระต่ายจะเอากินไงลูก
เนี่ย เนี่ย
นั่นไงไป
เนี่ยมันขออาหารแล้วนะลูกน่า
หิวไงเออ เออ
เห็นไหมปากเป็นมิตร
จะได้กินมาก
เก่งมาก
ไม่ได้ของ
ไหนลองดูซิเขากินอันนี้ไหม เขากินผักกาดไหม เขาให้ตัวอื่น กระต่ายเยอะเลย
ว่ากินแล้ว ออกมา
ออกมาออกมา
เรียกออกมาลูกเรียกออกมา
อาอาลิสอ่ะไปให้พี่เขา
เรียกออกมาลูกเออเรียกออกมาเออเอาให้
เอาให้พี่เขาไป
เอาเยอะเลย
มันเอา
เลือกเลยลูกเลือกเลย
อันนี้เขาเกาะแม่แม่แล้วลูก
เอาให้ที่ลูกนั่นน่ะมันรออาหารของอลิสแล้ว
อันนี้ให้หยิบแล้วก็ให้เขากินจากมือหนูสิลูก
เฮ้ย นี่นี่ยื่นให้กับให้พี่เขาเลยจับปลายปลายลูก นี่นี่นี่ป๊าป๊าสอนให้อย่างนี้ อลิสอลิสมานี่มา
ออกมาออกมา
ชอบชอบตัวไหน
เอาให้เขากินด้วยลูกเขาหิวในให้พี่ตัวสีดำน่ะหนูให้เลยให้เลย
นี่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  เนี่ยจับจับมือป๊าป๊าจับมือป๊าป๊าจับมือป๊าป๊า เนี่ยนี่นี่ให้ให้กับให้กับปากมาอย่างเงี้ยเหรอลูกอย่างเงี้ยเออ เนี่ยให้กินอย่างเงี้ยลูก เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ตัวนู้นยังไม่กิน
ตัวไหนยังไม่ได้กินบอกป๊าป๊าสิ
ตัวนี้ยังไม่กินเอามาเร็ว
เออ โอ้ยแล้วอย่าไปตัวนั้นเขาหลับอยู่ลูก
ห้ามแหย่นิ้วห้าม
ลุงมาเร็ว ลุงมาอ้าเอามา เอ๊ะ
จับครับอ่ะอ่ะให้พี่เขา
คุย
ให้พี่เขา
ให้เขากินด้วยลูกเออ
เออเก่งมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแย่ อ่ะอลิสให้พี่เขาพี่เขาหิว พี่เขาหิวลูก ดีอะน้องก็มีอลิสคนเดียวอลิสนี่ตัวนี้หิว
อะไรตัวนู้นหิวลูก
ตัวนี้หิวลูก
อ๋อ ป๊าป๊าป๊าเขาจะให้ตัวที่แบบอยู่คนเดียวอ่ะ
ให้ตัว มานี่มานี่เรียกเรียกเรียกมาลูกมา
เอาเรียกมาป๊าป๊าไปหาเขาสิ
อลิสอลิสเอาแครอทไปให้พี่เขาพี่เขาหิวเนี่ยไป ไป
ป๊าไปหาไปเป็นเพื่อนลูกด้วยสิ
ดูดิโอ้โหเก่ง
มามากลับมาลูกกลับมาลูก
มาลูกมา
เรียน
ไปตรงนี้ตรงสว่างสว่างลูกเดี๋ยวมียุง
นู่นนู่นมีพี่ตัวหนึ่งนอนอยู่เนี่ยลูก
ให้ลูกแก
อย่ามุดเข้าไปนะลูกเล่นข้างนอกเล่นข้างนอก
อลิสอลิสตัวนี้มาหาอลิสแล้วอลิสขาอลิสจ๋าอลิสอลิส
ป๊าป๊าเดี๋ยวลูกลื่นไปดูไปดูลูกเร็ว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 วิ่งป๊าป๊าวิ่ง
เริ่มสนุกแล้ว
โอ้ยไปแล้วมันเนี่ย
อลิสเขาห้ามวิ่งลูกอลิส
เฮ้ย
จะไปให้ลูกไร
อะไรอะไรอะไร
พอแล้วพอแล้ว
เอาให้เขาเอาให้เขากินก็พอลูกให้เขากินเออ
เขาห้ามวิ่งลูกอลิสเนี่ยเขากระต่ายเขาขี้ตกใจ
เขาห้ามวิ่งเขาห้ามเสียงดังลูก เดี๋ยวกระต่ายตกใจ
กระต่ายเขาขี้ตกใจนะ นู่นนู่นนู่นกระต่ายมุดลงไปในถ้ำแล้วไปบ้านเขานะ
ไม่ชอบตัวนี้ไม่ชอบ
นี่ตัวนี้ขนปุยเลยลูก ตัวนี้น่ารัก เออตัวน้ำตาลนี่ก็ได้ลูก เก่งมากเก่งมาก อันนี้ได้ยัง แครอทแครอทอยู่นี่
แครอทที่ยายนี่อ๋อหมดแล้ว อ๋อเอาอันนั้นให้หมดตะกร้าก่อนลูก
ตัวนี้ยังไม่กินเลยอลิส
อันนี้ตัวนี้อยากกินเนี่ยตัวที่อยู่กับแม่ลูก
ยืน
เออตัวนี้ยืนอยู่
อันนี้ตัวดำนู่นน่ะเขาหิวน่ะ ตัวดำหิวอ่ะลูก จับขน ให้อย่าพูดถึง เขาอิ่มแล้วลูกตัวนี้อิ่มแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง ป๊าจ๋าแล้วค่ะ อ่าลองดูสิ มามามาพี่ปลาหิวลูก
บีบลงไปก่อนก็ได้ป๊าป๊า
นะเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลามาหาปลาปลาเต็มเลย
ถ้าอลิสเสียงดังเขาจะตกใจค่ะลูกป๊าป๊าบีบบีบน้ำมันลงไป
ปลามันอิ่ม อลิสขี่ม้าก่อน
นี่มันสนุกอะ
อืม
เล่นขับกระต่าย เนี่ยตัวน้อยมันเขาก็ยังพามาอยู่ค่ะ ยังว่าเดินได้ค่ะ มันกินแล้วมันจะอ้วน เออ เออ มันจะอ้วนไง
ให้นมควายไหมลูกอลิสบัวหรือควาย
เน้น
เอา ไปป๊าป๊าเอา
เอาไหมเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอา มาให้
ไอ้ ไปไปเอาป๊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 าก่อน
ไปวิ่งไป
ไปไหนคะอลิสบอกป๊าป๊าก่อน
ป๊าป๊ากดตูดเลย อันนี้ก็คือ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะลูก
Mini Murrah ฟาร์มค่ะ
มินิมูล่าฟาร์มอยู่ Chachoengsao นี่เองนะ
มูล่าก็คือควายนะคะ ควายอยู่ในนี้ ตรงนั้น ตรงนี้คือ หมู
ไปดูควายใกล้ๆกันไหมลูก
ดูแป๊บเดียวแล้วก็ออกมานะคะ
หมูอูดมาแล้วอลิสบอกหมูอูดมา
โอ้
นี่พี่ควายใกล้ๆเลย
นี่นะคะ
นี่พี่ควายมองอลิสอยู่
อันนี้ดูสิ ดูพี่ควายมอง
สวัสดีจ๋าก่อน
เพราะเรามีการฝึกสัตว์ทุกตัวให้คุ้นเคยกับมนุษย์ และมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี
เป็ดด้วย
โดยมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์มดูแลสัตว์ทุกตัวอย่างใกล้ชิดค่ะ
เป็ดน่ารักไหมเป็ดน่ารักไหมเป็ดน่ารักบ๊ายบายพี่เป็ดหน่อย บ๊ายบายพี่เป็ด โอ้
เออหมู
มูร่าฟาร์ม เช่น อิตาลี บัลแกเรีย เนื่องจากนมควายสายพันธุ์นี้มีคุณสมบัติพิเศษในการนำมาแปรรูปเป็นชีสและโยเกิร์ตที่ได้คุณภาพ
ไปให้อาหารไหมแม่จะได้ซื้ออาหารให้อีก เอาไหม
ลักษณะของควายนมสายพันธุ์มูร่าจะมีสีดำสนิท หากอาศัยอยู่ในเมืองหนาว ลำตัวจะมีขนสีดำ เขาจะม้วนเข้าหากัน ไม่ต่างจากของควายไทย
นางงามอลิสมาแล้วค่ะโบกมือ
ควายมูร่าเป็นควายสายพันธุ์แม่น้ำ
bye bye แฟนคลับ
ชอบลงเล่นในน้ำที่สะอาด มีนิสัยที่ฉลาด
บ๊ายบาย
ใจดี และไม่ดุ
จะภาพพิงฟ้า
ที่มูร่าฟาร์มเรามีการรีดนมทุกวัน วันละสองรอบ
ด้วยนะ
ควายหนึ่งตัวสามารถให้ปริมาณน้ำนมได้ ห้าถึงสิบ ลิตรต่อหนึ่งวัน เหมาะสำหรับน้องๆที่อยู่ในช่วงวัยเจริญเติบโต และผู้สูงอายุที่ต้องการแคลเซียม เพื่อให้ร่างกายนำไปบำรุงกระดูกค่ะ
สนุกไหมคะลูก
สนุกไหม
สวนผักออร์แกนิก
สนุก
เป็นแปลงผักสาธิตที่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีในการเพาะปลูกเลย
ชอบอะไรที่สุดลูกกระต่ายไหม
หนูชอบอะไรที่สุด
ใช้แต่ปุ๋ยคอก และผลิตภัณฑ์จากมูลไส้เดือนที่เราผลิตเองภายในฟาร์ม
ชอบให้อาหารกระต่ายไหม
ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยงควายนมสายพันธุ์มูร่าทั้งสิ้น
อันนี้เขาทำอะไรกันเหรอ
อันนี้ผักสวนครัว
พื้นที่บริเวณสวน
ผักสวนครัว
น้องๆสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัว
มีกิจกรรมเยอะแยะเลย มีผักออร์แกนิกด้วยนะ
หรือ Grow It Yourself โดยน้องๆจะได้ระบายสีกระถาง
ออร์แกนิก นี่
พร้อมเรียนรู้วิธีการเตรียมดินและการย้ายต้นกล้าลงกระถาง และสามารถนำต้นไม้ที่น้องปลูกกลับไปดูแลต่อเองที่บ้านได้อีกด้วย
เดี๋ยวเย็นนี้แม่แม่พาไปผักนะคะเอาไหม นี้เหมือน
ในโซนสวนผักสนาม ปลูกผักสลัด เช่น Green Oak Red Oak เพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารให้กับลูกค้า
อ่าให้ตัวไหน